สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจนะคะ เจฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น สี่ ประตูเกียร์ออโต้ Wildtrak นั่นเอง คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะคะ มีโหมด Auto Start Stop มาเรียบร้อยค่ะ คันนี้ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ ให้กำลังแรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดให้มาถึง สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าโฉม สองพันยี่สิบห้า เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับคันนี้นะคะ เปลี่ยนในเรื่องของการปรับแต่งในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ที่เป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ เป็นกระจังหน้าเดียวกันกับ Raptor นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเอง มาพร้อมกับตัวไฟจิ๋วสามจุดมาให้นั่นเอง เป็นไฟสีเหลืองนะคะ แล้วก็ด้านล่างของตัวนี้นะคะ ใส่ในส่วนของตัวชุดแต่งที่เป็นของ Victor นั่นเองค่ะ ชุดแต่ง Victor ลูกค้าสามารถเลือกเป็นสี two-tone หรือเป็นสีล้วนนะคะ ที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถก็ได้ แต่คันนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นสี two-tone นั่นเองค่ะ เป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเทากาไฟนั่นเองค่ะ แล้วก็คันนี้นะ มีห่วงลากจูงมาให้นะคะ ด้านล่างนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ มีห่วงลากจูงมาให้ถึง สอง ห่วงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกของเราก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันค่ะสำหรับตัวไฟนะคะที่เป็นไฟแบบนี้นะคะ เป็นไฟแบบ Multi Reflector แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะ Running Light นะคะ เป็นไฟกลางวันเป็นรูป C-cam นั่นเองนะคะ เป็นมาตรฐานของตัว NEXTGEN เลยนะคะสำหรับไฟตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวกันรอยนะคะ ตัวนี้จะใส่กันกระแทกเพิ่มความสวยงาม และก็ให้ความแข็งแรงกับไฟหน้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ใส่คิ้วล้อนะคะ ที่รับกับตัวกันชนด้านหน้าที่เป็นของ Victor เช่นเดียวกันนะ ลายนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อเป็นลายฟันเฟืองนั่นเองค่ะ สำหรับตัวยางนะคะ อัปเกรดนะคะ เป็นยางตัวนี้จะเป็นยาง all terrain นะคะ เป็นยางของ ดีซินติกนั่นเอง เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ เนื้อยางของเขาที่ให้มานะคะ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นแม็กออฟศูนย์นั่นเองค่ะ เป็นลายเขากวางนะคะ เป็นลายเขากวางสีดำนะคะ สีดำเงาเนาะ ถ้าใครชื่นชอบลายนี้นะคะ แจ้งมาได้เลย แต่ว่าก่อนที่จะเปลี่ยนลายล้อแม็กเนี่ย เจ๊ก็มีลายให้เลือกเยอะเลยนะ เป็นแบบร้อยๆลายเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนในส่วนของปีกนกกันโคลงนะ เป็นช่วงล่างเดิมนั่นเองนะคะ เพราะว่าตัวนี้ล้อใหญ่ก็จริงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ติดในเรื่องของตัวซุ้มล้อนะคะ ไม่ติดเลยนะคะ เวลาเลี้ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ ตัวนี้อย่างที่แจ้งไปว่าเป็นรุ่น Euro Five นะคะ ตัวนี้ก็จะไม่มีในส่วนของตัวคำว่าเทอร์โบให้นั่นเองค่ะ แก้มด้านข้างนะคะ ยังมีช่องระบายอากาศให้เช่นเดียวกันนะคะ เหมือนเดิมเนาะ ในส่วนของกระจกหูช้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจกหูช้างที่เป็นใหญ่มากของ Ford เนี่ยจะบอกว่ากระจกหูช้างเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็ทัศนวิสัยในการมองด้านข้างเนี่ยคือค่อนข้างชัดเจนนะคะ มองมองมุมกว้างได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็เป็นสีเทากาไฟด้วยนะคะสำหรับตัวนี้มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สองพัน พันยี่สิบห้า ตัว ด้านข้างเนี่ยเสา A เสา B เนี่ยจะเป็นสีดำด้านให้นั่นเองนะ มิติของเขาสังเกตง่ายว่าจะดูกว้างมากๆเลยเห็นไหมคะ ปกติถ้าเป็นรุ่นเดิมเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านบนเห็นไหมราวหลังคานะคะ จะเป็นสีโครเมียมมาให้นะคะ ตัวนี้แข็งแรงรับน้ำหนักได้ถึง สองร้อยห้าสิบ นะคะกิโลนั่นเองนะคะ เวลารถจอดนิ่งนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ารถวิ่งเนี่ยก็รับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กิโลกรัมนั่นเองค่ะ แล้วก็ส่วนฟิล์มนะ ติดฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกให้นะคะ กันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ เบ้ากันรอยนะคะ ติดมาให้ทั้งหมดสี่ข้างเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบแบบกุญแจแบบเป็นตัวมือเปิดเนี่ยจะเป็นแบบ immobilizer นะคะ ป้องกันการโจรกรรม แล้วก็จะเป็นระบบ สัมผัสแบบ central lock มาให้นั่นเองนะคะชายบันไดนะคะติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยจะได้เป็นตัวที่เป็น roll bar เนี่ยจะเป็นแบบสอง step นะคะแต่ว่า roll bar ตัวนี้ปรับไม่ได้นะคะมีมาให้กับตัว Wildtrak เรียบร้อยแล้วหรือใครอยากจะติดตั้งตัว roller shutter เพิ่มติดตั้งได้เลยนะคะ roll bar ตัวนี้นะคะความพิเศษของเขาเนี่ยเวลาเรารัดเชือกหรืออะไรเนี้ยง่ายดายมากๆเลยสามารถร้อยเชือกรัดสิ่งของได้นะคะแล้วก็ตัวไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เห็นไหมคะแต่ว่าไม่ได้เต็มดวงนะใครอยากอัปเกรดให้เป็นเต็มดวงได้เลยนะคะแล้วก็ตัวครอบ การกระแทกเนี่ยก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะกันชนท้ายนะคะรุ่นนี้นะติดตั้งตัวเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะทั้งหมดสี่จุดนั่นเองมาพร้อมกับตัวไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้นะคะด้านหลังนะคะก็ยังมีกล้องมองหลังมาให้พร้อมเส้นกะระยะมาให้ด้วยนะคะรุ่นรุ่น Wildtrak นะคะตัวนี้จะเป็นตัวฝากระบะท้ายที่เป็นแบบผ่อนแรงมาให้แล้วนะคะปูพื้นกับ liner มาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือเราตัดในส่วนของตัวช่องไฟเสียบปลั๊กไฟที่เป็น สิบสอง โวลต์ออกนะคะแต่ว่าตัว สองร้อยสามสิบ โวลต์ยังยังมีให้อยู่เหมือนเดิมนะคะมาพร้อมกับตัวที่ร้อยเชือกตรงนี้นะคะเห็นไหมคะจะมีทุกมิติเลยแล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟโซน lighting มาให้ด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นไฟแบบแบ่งโซนสามารถเลือกโซนความส่องสว่างได้ทั้งหมดสี่โซนนั่นเองนะคะสามารถปรับใช้งานตัวไฟโซน lighting เนี่ยสามารถปรับที่หน้าจอได้เลยนะคะหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นั่นเองสำหรับคันนี้นะคะก็ยังมีตัวที่ยังไม่ได้ตัดออกนะตัวนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามนะคะฝาท้ายกระบะสามารถล็อกได้นะคะหรือลูกค้าจะอัปเกรดเป็นแบบไฟฟ้านะคะแบบว่าล็อกประตูปุ๊บให้มันล็อกตามตัวรีโมทได้เลยนะคะสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะคะสำหรับด้านข้างนะคะที่เป็นตัว เหยียบบันไดเหยียบด้านข้างมีมาให้เรียบร้อย ช่วงล่างจะเป็นช่วงล่างแบบ twin tube เอ่อเป็น monotube นั่นเองสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบโช้คแบบแขนไขว้ด้วยนะคะ ตัวนี้เพิ่มการรับน้ำหนักได้ดี แล้วก็การยืดหยุ่นเวลาตกหลุมได้ดีเลยนะคะ นุ่มนวลด้วยนะคะ จะอ่าเป็นรถกระบะที่แบบอ่าฟอร์ดเนี่ยจะเป็นรถกระบะที่ให้ความนุ่มนวลอยู่แล้วนะคะ ด้านหลังนะ ด้านหลังนะคะจะเป็นเบาะแบบนี้นะคะ เอนรับตามสรีระของอ่าผู้โดยสารนั่นเองมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับช่องเสียบปลั๊กไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์มีมาให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีตัวรองรับการชาร์จแบตเตอรี่มือถือได้ด้วยนะคะ ช่อง ยู เอส บี แล้วก็ Type C มาให้ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของตัวภายในด้านหน้ากันบ้างนะคะ สำหรับด้านหน้านะคะ เราก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้แล้วนะคะ ฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้านั่นเองค่ะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์หก สปีดออโต้มาให้นะคะ สามารถปรับตำแหน่งเกียร์เป็นเกียร์ manual ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะ ระบบ auto start stop มีมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวโหมดการขับขี่นะคะ มีโหมดปรับในส่วนของการขับขี่มีมาให้ สี่ โหมดนั่นเองนะคะ สามารถปรับเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะยังมีตัวแท่นชาร์จไร้สายมาให้นะ ตัวนี้นะสามารถวางได้เลยใครที่มีตัวโทรศัพท์นะคะ ที่รองรับในส่วนของตัวแท่นชาร์จไร้สายนะคะ สามารถวางโทรศัพท์ได้เลยไม่ต้องเชื่อมต่อใดๆเลยนะคะ หรือถ้าไม่มีเราก็ยังมีตัวช่องเสียบสาย ยู เอส บี มาให้เหมือนเดิมนะคะ Type T Type C แล้วก็ ยู เอส บี มาให้ หน้าจอได้หน้าจอ สิบสอง นิ้วแล้วนะคะ หน้าจอ Sync โฟร์ เอ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำนะคะ ตัดเดินได้ด้วยด้ายสีส้มมาให้มาพร้อมกับตัวไฟ Ambient Light นะคะ ไฟ Ambient Light ก็มีมาให้เหมือนเดิมนะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ สิบสอง นิ้ว เช่นเดียวกันนะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ บอกสถานะต่างๆ การผิดปกติของตัวรถจะแจ้งเตือนที่หน้าจอมาให้ แล้วก็ยังบอกในเรื่องของสถานะน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ เติมน้ำมันเต็มถังวิ่งได้อีกกี่โล จะมีการแจ้งเตือนได้ เราจะกะระยะได้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ สามารถปรับพวงมาลัยได้นะคะ ขึ้นลง ยกขึ้นยกลง สี่ ระดับนั่นเองมาพร้อมกับปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยมาให้ด้วย แล้วก็ยังมีตัว ที่เป็นสามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ได้นะ สามารถสั่งงานสตาร์ทรถระยะทางไกล แล้วก็กดล็อกรถระยะทางไกล ล็อกรถระยะทางไกลได้ด้วยนะคะ แล้วในส่วนของปุ่มด้านขวาขวามือนะคะ จะเป็นปุ่มปรับไฟหน้านะคะ ไฟหน้าสามารถตั้งเป็นออโต้หรือ manual ก็ได้นะคะ แล้วก็แผงแผงประตูด้านข้างนะคะ ยังมีปุ่มในส่วนของตัวปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้า พับเก็บเป็นไฟฟ้า แล้วก็ปรับกระจกขึ้นลงไฟเป็นไฟฟ้าทั้งหมด สี่ บานนั่นเองนะคะ อยู่ฝั่งคนขับเนาะสำหรับระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบคันแล้วนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส เอส แล้วก็ระบบรอมป้องกันการพลิกคว่ำมีมาให้เรียบร้อย ระบบช่วยโชว์ฉุกเฉินมีมาให้เช่นเดียวกันเป็นมาตรฐานของ Ford นั่นเอง มีมาให้ทุกรุ่นสำหรับ NEXTGEN อยู่แล้วนะคะสำหรับสีนะคะมีให้เลือกนะคะจะเป็นสีเทาสีดำสีขาวนะคะ ตัดออกไปก็คือจะเป็นสีบรอนซ์เงินไม่มีแล้วนะคะ จะมีแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าชื่นชอบในส่วนของโปรโมชั่นหรือชุดแต่งอยากได้แนวแบบไหน โทรมาปรึกษากับจ๊ะเอ๋ก่อนนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม ค่ะ สามหกแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเอง เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊ด้วยนะคะ วันนี้เจ๊ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ